ก็สำหรับมื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่งองุ่นคือเก่าครับพี่น้อง ก็สำหรับองุ่นหน้าบ้านครับ องุ่นหน้าบ้านในจุดนี้ครับ ในจุดนี้ผมก็เคยถ่ายทำให้เบิ่งแล้วเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นยังน้อยครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งครับ พามาย่างเบิ่ง ย่างเบิ่งย่างชมครับ เบิ่งหมากเพิ่น หมากเพิ่นว่าสิใหญ่ลื่นเก่าปานใดครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งว่าเพิ่นเป็นดกหรือบ่ดกครับพี่น้อง นี่ครับ หมากเพิ่นก็เป็นหลายครับ แต่ว่าของเพิ่นก็จะพัวน้อยๆครับพี่น้อง สาเหตุที่เพิ่นพัวน้อย นี่ครับ สาเหตุที่เพิ่นพัวน้อย หรือว่าพวงน้อย พวงบ่ใหญ่ พวงบ่ใหญ่โตมโหฬารคือเพิ่นครับ ก็คือองุ่นครับ องุ่น องุ่นนี่องุ่นบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยครับ นี่ครับ ปล่อยให้เพิ่นเป็นหมาก เป็นหมากแล้วก็ปล่อยให้เพิ่นเป็นอยู่ตามธรรมชาติครับ บ่ได้เลี้ยงฝุ่นเลี้ยงปุ๋ยหยังให้เพิ่นเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ คือโฉมหน้าองุ่นครับ องุ่นที่ผมปลูกไว้หน้าบ้านครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ครับ มันก็จะมีหมากมีพัวครับ มีหมากมีผลคือกันครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนมากมันก็จะอยู่เรียงกันแบบนี้เลยครับ นี่ครับ กะเป็นตาเบิ่งครับพี่น้อง ปลูกองุ่นนี่ครับ ดีอย่างหนึ่งครับ ปลูกไว้หน้าบ้าน ปลูกไว้หน้าบ้าน ปลูกไว้ถ้าเบิ่งครับ ไว้ถ้าเบิ่ง ไว้ถ้าชม อีกอย่างหนึ่งก็ได้กินนำพร้อมครับพี่น้อง นี่ครับ ก็สำหรับผู้ใดมักปลูก มักปลูกองุ่นหรือว่ามักปลูกต้นไม้ครับ นี่ครับ ผมก็จะพาย่างเบิ่งครับ ย่างชมนี่ครับ นี่คือ นี่เป็นองุ่นที่ถืกฝนครับ นี่เพิ่นถืกฝนครับ ฝนตกอยู่ 3 มื้อ 4 มื้อครับ เบิดมื้อเบิดคืนนี่ครับ นี่ครับ คือผลผลิตของเพิ่นเสียหายครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือผลองุ่นครับ นี่ครับ เพราะว่าหม่องนี้อยู่ มันก็จะอยู่ตรงกันกับฮังลินครับพี่น้อง ฮังลินมันเป็นหลังคาครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง นี่ครับ เป็นหลังคาบ้านแนวนี้ครับ นี่ น้ำมันก็จะไหลลงมาพอดีเลยครับ นี่ครับ ก็เป็นหมาก เป็นหมากเป็นพัวหลายครับพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ปลูกองุ่นครับ ปลูกองุ่น คันถ้าอยากให้เพิ่นลูกใหญ่ครับ ลูกใหญ่ลูกโตครับ ลูกใหญ่ลูกโต ก่อนจะให้เพิ่นเป็นหมากเป็นผลครับ ก็ต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยครับ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้เพิ่นยอดใหญ่ๆงามๆครับ นี่ครับ ให้เพิ่นยอด ให้ยอดเพิ่นแนวนี่ครับ นี่ ยอดเพิ่นใหญ่ๆงามๆอวบๆครับ แล้วค่อยจั่งตัดแต่งกิ่งครับ ตัดแต่งกิ่งแล้วจั่งให้เพิ่นเป็นหมากครับ เพิ่นก็จั่งสิเป็นหมาก เป็นหมากใหญ่พัวใหญ่ครับ อันนี้ครับ อันนี้บ่ได้ตัดแต่งตอนที่เพิ่นสมบูรณ์ครับ คืออยากตัดก็ตัดโลดครับ เพิ่นก็ได้ลูกได้ผลออกมาส่ำนี้ครับพี่น้อง ถามว่าพวหลายอยู่บ่ หลาย นี่ครับ มีแต่พวหมากทั้งนั้นเลย แต่ว่าหมากอ่อนต้อนแอนแตนครับ นี่ครับ ตามภาษาบ้านเฮา หมากอ่อนต้อนแอนแตน นี่ครับ นี่ครับ หลายเด้ครับพี่น้อง ก็บ่แม่นว่าน้อยเด้ นี่ครับ ก็ส่ำว่าจะปลูกกินครับพี่น้อง ปลูกได้เลยครับ ปลูกกินนี่ครับ เบิ่งติล่ะครับ เบิ่งช่อ เบิ่งช่อ เบิ่งหมากเพิ่นครับ นี่ครับ ถึงจะเป็นพวงบ่ใหญ่บ่ยาวครับ แต่ว่าของพวงหนึ่งพวงหนึ่งก็ คือว่านี่ครับ คือนี่สองพวงสองช่อนี่ครับ ถ้าสมมุติว่าสุกก็กินเกือบอิ่มพุ้นละครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เพราะว่าซื้อเพิ่นก็โลหนึ่งก็บ่ว่าสิได้ลวงหลายๆ หยังครับพี่น้อง นี่ครับ ก็มีแต่หมากทั้งนั้นแหละครับ นี่คือหมากคือผลเพิ่นครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นองุ่นหน้าบ้านครับ นี่ครับ ก็ดังที่ผมกล่าวไว้นะครับ คันถ้าอยากให้ลูกใหญ่พวงงามครับ ก็ต้องดูแลครับ ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเพิ่นครับ นี่บ่ได้ให้ครับพี่น้อง เบิ่งติ เพิ่นอยากเป็นโพดครับ นี่ครับ เพิ่นอยากเป็นโพดหมากนะครับ นี่ครับ ช่อหมาก ช่อพว ช่อหมากเพิ่นครับ นี่ครับ เป็นหลายนี่ แต่ว่าของบ่สมบูรณ์ครับ นี่ครับ ถึงสิบ่สมบูรณ์ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง คันว่าผู้ใดคิดอยากปลูกครับ ปลูกเพื่อเรียนรู้ครับ นี่ครับ ปลูกเพื่อเรียนรู้ครับ เราจะได้เรียนรู้ไปนำ เราก็จะได้กินหมากกินผลไปนำครับ นี่ครับ นี่ครับ เครือเพิ่นก็บ่ใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ คันถ้าดูแลรักษาดีๆ โอ้ย เป็นหมากดีปานหยังครับพี่น้อง แต่ก็ต้องมีเทคนิคครับ ก็มีเทคนิคครับ องุ่นนี่เขาจะปล่อยให้เป็นหมากโดยธรรมชาติบ่เป็นครับพี่น้อง เฮาต้องตั๋วเพิ่นครับ ตั๋วเพิ่นหรือว่าบังคับเพิ่นครับ นี่ครับ นี่ครับ เฮาต้องตัดแต่งกิ่งครับ ตัดแต่งกิ่งเพิ่นออกครับ ตัดแต่งกิ่งเพิ่นออก พอเพิ่นตัดแต่งกิ่งริใบออกเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็จะแทงยอดครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจากเฮาตัดกิ่งเก็บใบออกครับ เพิ่นก็จะแทงยอดครับ แทงยอดออกมา แทงยอดออกมา เพิ่นก็จะมีช่อครับ ช่อดอก เพิ่นก็มีช่อดอกออกมา มันก็จะเป็นหมากเป็นผลออกมาเลยครับ มันต้องมีวิธีเฮ็ดให้เป็นครับพี่น้อง ก็มีเทคนิคง่ายๆ ครับพี่น้อง คันถ้าผู้ใดอยากปลูกครับ อยากปลูกก็หามาปลูกได้ครับ เทคนิคง่ายๆ ที่จะเฮ็ดให้เพิ่นเป็นหมากเป็นผลครับ ก็มีหลายคนครับ มีหลายคน ก็มีหลายคนที่เพิ่นมาถามผมครับ เพิ่นว่าเพิ่นเคยเห็นแล้วเพิ่นก็เคยปลูกครับ ปลูกแล้วเครืองามครับพี่น้อง เครืองาม แต่ว่าบ่เป็นหมากจักเทื่อเพิ่นว่าครับ จนได้ตัดต้นถิ่มเพิ่นว่า นี่แหละครับ เพราะว่าบ่มีความรู้ครับ บ่มีความรู้ เพราะว่าองุ่นครับ องุ่นนี่จะบ่เป็นลูกเองขึ้นมาโดยธรรมชาติครับพี่น้อง เฮาต้องดัดแปลงเพิ่นครับ เฮาต้องตัดกิ่งครับ ตัดกิ่งลิใบครับ เดี๋ยวเพิ่นจะแทงยอดออกมาเองครับ แทงยอดออกมาเพิ่นก็จะเป็นหมากเป็นผลครับ เพิ่นก็จะเป็นหมากเป็นผลให้เฮาได้กินครับพี่น้อง เทคนิคง่ายๆครับ คันถ้าผู้ใดอยากปลูก ถ้าไผอยากได้องุ่นแนวนี้ครับ อยากเห็นองุ่นแนวนี้ ก็หามาซื้อปลูก ซื้อมาหาปลูกได้ครับพี่น้อง นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ คันถ้าผู้ใดอยากเห็นตอนสุก หรือว่าอยากเห็นองุ่นอีกครับ ก็คอมเมนต์มาครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งครับ